การเกิดผังผืดรอบซิลิโคนหน้าอกนะครับ การเกิดผังผืดเป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าผังผืดมันหนาเกินไปนะครับ แล้วมันมีการหดรัดของผังผืดเกินไป มันจะทำให้เกิดอาการผิดปกติได้นะฮะ ปกติการแบ่งอาการของผังผืดหดรัดหลังเสริมหน้าอกเราแบ่งเป็นสี่เกรดนะ ตั้งแต่เกรดแรกเลยคือคนไข้รู้สึกหน้าอกนิ่มปกตินะ แล้วรูปร่างปกติกลมๆดีเลยนะครับ จนระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนี่คือคนไข้เริ่มตึงๆหน้าอก แต่หน้าอกอาจจะยังรูปร่างปกติอยู่ จนระดับที่รุนแรงที่สุดเลยคือหน้าอกรู้สึกตึงจนเจ็บเลยแล้วก็ไปส่องกระจกดูเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ารูปร่างหน้าอกเรามันไม่กลมเหมือนเดิม บางทีบูดบูดเบี้ยวๆนะ เล็กข้างใหญ่ข้างหรืออีกข้างนึงมันสูง อีกข้างมันต่ำอะไรเงี้ย อันนี้เป็นระดับสี่เลยนะครับ ทีนี้ สาเหตุของการเกิดผังผืดมันมีอะไรบ้างนะฮะ ณ ปัจจุบันนะ เขาเชื่อว่าการเกิดผังผืดหดรัดหลังเสริมซิลิโคนนะ มันเกิดจากการที่ติดเชื้อ มีเชื้อโรคแอบเข้าไปอยู่บนพื้นผิวของซิลิโคนนะครับ แล้วก็ทำให้มีการ reaction หรือว่าปฏิกิริยาของการเกิดผังผืดมันมากผิดปกติ ทำให้ผังผืดที่หุ้มรอบซิลิโคนหน้าอกเราเนี่ยมันหนาตัว พอมันหนาตัวปุ๊บมันก็เลยทำให้เกิดอาการอย่างที่หมอว่าไปแล้วนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย เอ่อ เราจะป้องกันการเกิดผังผืดได้ยังไงนะครับ อย่างแรกคือเราก็อาจจะต้องมีการพิจารณาในในปัจจัยดังต่อไปนี้นะ อย่างแรกคือเรื่องแผลผ่าตัดนะครับ แผลผ่าตัดนะ อันนี้หมอพูดก็พูดนะฮะ แผลรักแร้นะฮะ ถ้าไม่ได้ส่องกล้องนะฮะ แผลรักแร้มีโอกาสเกิดผังผืดหดรัดมากกว่าแผลราวนมนะฮะ เพราะว่าแผลรักแร้หมอไม่สามารถที่จะเข้าไปห้ามเลือดได้เหมือนกับแผลราวนมนะครับ อันนี้หมอพูดว่าเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ก็จะมีบางรายที่คุณอาจจะโชคดีนะฮะ ที่เข้าแผลรักแร้แล้วเนี่ย เลือดอาจจะออกน้อยมากๆนะ จน จนมันไม่เกิดผังผืด อันนี้ก็มี แต่ถ้าเทียบตามเปอร์เซ็นต์แล้วนะหมอพบว่าเปอร์เซ็นต์คนที่เข้าแผลราวนมโอกาสเกิดผังผืดน้อยกว่าคนที่เข้าแผลรักแร้มากๆนะครับ อันนี้ข้อแรกเลย ข้อที่สองนะ การเลือกซิลิโคนนะ ซิลิโคนผิวเรียบมีโอกาสเกิดผังผืดมากกว่าผิวทรายแน่นอนนะฮะ ซิลิโคนผิวทรายผังผืดน้อยกว่าผิวเรียบนะครับ แต่ณปัจจุบันนะมันก็มีปัจจัยเรื่องมะเร็งน้ำเหลืองที่เรากลัวกันใช่ไหมในซิลิโคนผิวทรายใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้บางคนที่ไม่อยากใช้ซิลิโคนผิวทรายจริงๆนะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ซิลิโคนผิวเรียบได้นะครับ ทีนี้แต่ถ้าเราจะใช้ซิลิโคนผิวเรียบนะ หมอแนะนำให้บอกคุณหมอหรือว่าให้คุณหมอพิจารณานะ บอกว่าใส่ใต้กล้ามเนื้ออย่างเดียวนะฮะ เราอย่าไปใส่เหนือกล้ามเนื้อ การใส่ใต้กล้ามเนื้อสามารถป้องกันการเกิดผังผืดหดรัดได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ทีนี้มันเกิดจากเชื้อโรคใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันไม่ให้เชื้อโรคมันมาเกาะซิลิโคนเราให้ได้มากที่สุด เพราะงั้นเนี่ยการใช้กลวยเสริมหน้าอก กลวยเสริมหน้าอกคือเราใส่ซิลิโคนเข้าไปในกลวยไม่ผ่านมือหมอ แล้วก็บีบกลวยเข้าไปส่งซิลิโคนเข้าไปตัวคนไข้ เพราะงั้นโอกาสที่ซิลิโคนมันจะไปปนเปื้อนอากาศ ปนเปื้อนแป้งบนถุงมือของหมอเนี่ยมันก็จะน้อยนะครับ เพราะงั้นการใช้กลวยเสริมหน้าอกจะป้องกันการเกิดผังผืดได้ สุดท้ายคือถ้าเราใช้ซิลิโคนผิวเรียบนะ แนะนำให้นวดหน้าอกได้นิดหน่อยนะฮะ เราอาจจะนวดลง นวดขึ้น นวดออก นวดเข้า เป็นการเอ็กซ์ไซส์ อันนี้คือป้องกันได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของคุณหมอนะครับ